สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับแป๊บๆจะสิ้นปีกันแล้วนะครับก่อนที่จะไปกันตอนนี้อาจารย์ได้พยากรณ์ดวงเมืองนะครับอยู่ใน channel โหราพญายักษ์เนี่ยแหละอยากให้ทุกท่านเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับเพราะว่ามีเหตุเพศภัยอะไรอาจารย์ก็ยักษ์ก็จะเตือนผ่านคลิป YouTube เนี่ยแหละลองเข้าไปฟังดูแล้วก็จะได้หาทางป้องกันได้ถูกนะครับแล้วก็ตอนนี้อาจารย์เป็น partner กับทาง ไลน์ Today แล้วนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับถ้าอยากหาคอนเทนต์ของอาจารย์ยักษ์ไม่ยากครับพิมพ์คำว่า ไลน์ Today แล้วก็โหราพญายักษ์ใน Google ก็ได้นะครับก็จะเจอคอนเทนต์ของอาจารย์ยักษ์ใน ไลน์ Today นั่นเองหรือถ้าใครนะครับอยากจะเรียนดูดวงกับอาจารย์ยักษ์ก็มีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทหรืออยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ยักษ์โดยตรงนะครับไม่ได้ดูผ่านลูกศิษย์นะครับก็ที่ ไลน์ ไอ ดี โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องด้านจิตใจกันก่อนปรากฏว่าดาวใจของคนลัคนาราศีกรกฎนั้นเป็นดาวจันทร์ครับดาวจันทร์เดินค่อนข้างเร็วครับอาจารย์ก็จะพูดเป็นรายวันให้นะครับว่าช่วงไหนควรนัดลูกค้าช่วงไหนไม่ควรทำอะไรช่วงไหนต้องระวังสุขภาพและก็อุบัติเหตุครับเริ่มเลย ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองเวลา สิบหกจุดสองสอง ครับดาวจันทร์โคจรเจอดาวเสาร์เป็นคู่พลัดพรากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ควรนัดเจอใครไม่ควรติดต่อเรื่องงานกับใครในช่วงนี้นะครับเพราะจันทร์กับเสาร์นั้นเป็นคู่ผิดฝาผิดตัวครับหลังจากนั้นดาวจันทร์โคจรตกภพมรณะในช่วงวันที่สองจนถึงวันที่สี่เวลา สิบเก้าจุดสองศูนย์ อยากให้ระวังสุขภาพที่สุดในช่วงดังกล่าวครับหนึ่งดาวตัวท่านตกภพมรณะสองจันทร์กับราหูโยกกันครับมีเกณฑ์จะลืมเผลอเลอทำให้เกิดความเสียหายด้านทรัพย์สินและสุขภาพและก็อุบัติเหตุได้อยากให้ระวังช่วงนี้เป็นที่สุดครับหลังจากนั้นจันทร์ก็ย้ายไปเจอพฤหัสได้คู่ธาตุครับวันที่สี่จนถึงวันที่หกเวลา ยี่สิบสามจุดสี่หก ครับนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีครับจะมีความสำเร็จเข้ามาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนัดคุยเจรจาตกลงปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ดีเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้จะได้รับความเมตตาดีเป็นพิเศษหลังจากนั้นครับวันที่หกจนถึงวันที่เก้าเวลาหกโมงเช้า สิบ เก้า นาทีช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพอุบัติเหตุจากการเดินทางและความร้อนเป็นหลักเพราะดาวนั้นไปเจอกับดาวมรณะและอยู่ในราศีเมษธาตุไฟด้วยเพราะนั้นระวังหลายสิ่งหลายอย่างครับการงานในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดีครับแต่อาจจะเป็นงานยากสักหน่อยแต่มีความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างดีครับหลังจากนั้น วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบเอ็ดเวลา สิบห้าจุดหนึ่งสี่ ครับดาวจันทร์โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะได้ประทุมเกณฑ์แล้วก็เล็งกับดาวพุธคู่มิตรด้วยอุบัติเหตุยังต้องระวังอยู่นะครับเพราะโดนราหูมฤตยูแล้วก็อังคารขนาบซ้ายขวาหน้าหลังอย่างนี้นะครับไปไหนมาไหนระวังอุบัติเหตุไม่ขึ้นเขาในช่วงนี้ครับแต่การพูดคุยเจรจามีความสำเร็จดีมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือดีเป็นพิเศษเพราะได้รับกระแสดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกับดาวจันทร์ในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสี่เวลาตีสองสิบสี่นาทีครับดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ระวังติดโควิดไม่ไปที่อะโคจรแล้วก็ระวังโรคเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจเป็นหลักแม้ว่าจะทับดาวอังคารที่อยู่ในภพลาภะอาจารย์มองว่าระวังโดนหลอกเอาเงินไปลงทุนแล้วก็เสียเปล่าในช่วงนี้ครับหลังจากนั้น วันที่สิบห้าจนถึงวันที่เออขอโทษวันที่ สิบสี่จนถึงวันที่สิบหกเวลา สิบสามจุดห้าสี่ ครับดาวจันทร์กลับมาเป็นเกษตรเพราะนั้นช่วงนี้จะมีความมั่นใจแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองเป็นพิเศษแต่การคุยงานช่วงนี้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะเราขาดความยืดหยุ่นครับค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองจนเกินไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สบายอกสบายใจครับแต่นัดคุยแล้วไม่ค่อยจบครับเพราะจันทร์กับเสาร์นั้นเล็งกันครับ หลังจากนั้นอังคารย้ายราศีครับวันที่สิบหกจนถึงวันที่สิบเก้าเวลาเที่ยงคืนยี่สิบเก้านาทีครับดาวจันทร์ที่โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินอังคารที่โคจรย้ายกลับมาช่วงนี้คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับแต่ไม่ได้มากมายแต่ก็มีให้จับจ่ายได้สบายใจครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเวลา เก้าโมงสามนาทีครับช่วงนี้ดาวจันทร์ได้ราชาโชคครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุยงานดีคุยงานลื่นจะได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่ดีเป็นพิเศษเงินทองก็หาได้ใช้หมดครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสามเวลา สิบห้าจุด สองหนึ่งสอง นะครับช่วงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับมีอะไรใช้ตัวเองทำด้วยตัวเองเป็นหลักอย่าใจร้อนจนเกินไปคิดว่างานที่เข้ามาอย่างไรเสียมีความสำเร็จแน่นอนครับ หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเวลา สิบเก้าจุดหนึ่งหก ครับช่วงนี้รอเงินอยู่ได้เงินครับเป็นช่วงที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าคิดการใหญ่ให้เริ่มเล็กๆเดี๋ยวจบแล้วมันใหญ่เองนะครับดาวมามารุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีดาวที่เป็นอริมรณะวินาศกับตัวดาวจันทร์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมุมดาวแบบนี้จะทำอะไรก็ทำครับมีความสำเร็จดีแต่อาจจะได้มาหมดไปไม่เหลือแต่ว่าถ้าการลงทุนระยะยาวยังไม่แนะนำลงทุนระยะสั้นได้มาขายต่อเดินทีอะไรเงี้ยมีกำไรแน่นอนครับ หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลาสี่ทุ่มหกนาทีครับช่วงนี้ค่อนข้างจะหงุดหงิดโมโหง่ายแล้วก็ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับให้ระวังเหตุจากความร้อนเป็นหลักครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่สามสิบเวลาเที่ยงคืนสามสิบเอ็ดครับช่วงนี้ดาวจันทร์จะโคจรนะครับเป็นประอีกครั้งหนึ่งทำให้ไม่ค่อยมีความมั่นใจไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะครับและให้ระวังสุขภาพเหมือนเดิมครับเพราะแม้ว่าไม่มีดาวอยู่ในเรือนภพวินาศไม่มีดาวอยู่ในเรือนภพมรณะแล้วแต่การที่จันทร์กับเสาร์แล้วมันก็ส่งกระแส ดาว ราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะมาถึงตัวเพราะฉะนั้นมันย่อมมีปัญหาอยากให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางนิดนึงครับและหลังจากนั้นให้ระวังอุบัติเหตุเต็มตัวเลยนะครับเท่ากับช่วงที่จะต้องระวังอุบัติเหตุคือตั้งแต่วันที่สองเวลา สิบหกจุดสองสอง ไปถึงวันที่สี่เวลา สิบเก้าจุดสองศูนย์ ช่วงที่หนึ่งแล้วก็ช่วงที่สองก็คือหลังจากวันที่สามสิบพฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืนสามสิบเอ็ดเป็นต้นไปเป็นสองช่วงที่จะต้องระวังสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุเยอะที่สุดครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องดาวจันทร์ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินกันนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยร้าน Sweet Sister ครับเป็นร้านขายของออนไลน์ครับขายทั้งอุปกรณ์ทำเบเกอรี่และวัตถุดิบทำเบเกอรี่ขายทั้งปลีกแล้วก็ขายทั้งส่งนะครับร้าน Sweet Sister มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการขายอุปกรณ์และวัตถุดิบดีเป็นอย่างมากนะครับลอง add ไลน์แล้วก็ทักแชทไปคุยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์คือ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ สาม หก สาม สอง เก้า ครับทีนี้ ปรากฏว่าช่วงนี้ดาวอังคารครับโคจรอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นช่วงนี้การลงทุนทำอะไรไม่ค่อยดีลูกน้องสร้างปัญหารายได้เสริมไม่เข้าเป้าเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ควรจะอยู่นิ่งๆมีอะไรทำไปนะครับ มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือดาวการเงินซึ่งเป็นดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์นั้นได้อัมพุเกณฑ์กับคนลัคนาราศีกรกฎเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนอาจารย์ยักษ์การันตีว่าจะไงก็ยังเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากอยู่แต่ด้วยความที่โดนดาวราหูเล็งเพราะฉะนั้นอย่าลงทุนในช่วงนี้และการซื้อของในช่วงนี้อาจจะได้ของมีตำหนิหรือ ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นานเพราะนั้นถ้าใครอยากซื้อ iPhone iPhone อะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้อยากว่าอะไรแต่ยังไงรอให้มกราไปก่อนจะดีที่สุดนะครับทีนี้เรามาดูนะครับสาเหตุของรายได้บ้างนะครับด้วยความที่ดาวลาภะคือดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินพอมาอยู่ตรงนี้มันบ่งบอกว่าเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแต่อาจจะไม่ใช่ก้อนที่ใหญ่โตมโหฬารแต่มีเข้ามานะครับหนึ่งมีจากอะไรครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสนับสนุนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะมอบหมายงานให้โยนงานให้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือจากการถูกหวยครับมีเกณฑ์มีโชคไม่คาดคิดมีเกณฑ์มีโชคไม่คาดฝันในช่วงดังกล่าวหรือนะครับมาจากการขายอสังหาริมทรัพย์ของท่านเช่นท่านมีรถสามคันอยากจะขายทำกำไรปรากฏว่าเก็บรถคลาสสิกไว้นะครับอ่าเราก็อะไรครับขายเพื่อมีกำไรสัก ห้าหมื่น แสนหนึ่งแล้วก็ให้คนอื่นไปปั้นต่ออะไรลักษณะนั้นก็มีความเป็นไปได้ในช่วงนี้ครับและต่อมาดาวอาทิตย์นะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดนั้น โคจรเสวยเทวีฤกษ์เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับนะครับเงินทองโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นกลไกสำคัญเช่นไปเจอลูกค้าลูกค้าเป็นเพศตรงข้ามลูกค้าก็เลยซื้อหรือถ้านะครับลูกค้าเป็นผู้ชายเราอาจจะส่งลูกน้องที่เป็นเพศตรงข้ามก็คือเป็นผู้หญิงส่งไปคุยกับเขาอะไรลักษณะนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้เงินนะครับจากเพศตรงข้ามดีเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์นั้นเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ความว่าเพชฌฆาตฤกษ์มีข้อดีคือได้มาใช้คนเดียวครับไม่ต้องไปแบ่งใครมีข้อดีแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับดาวการเงินที่เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับแต่ถ้าจะอยากเสี่ยงนะครับอยากลุ้นมีโชคทางไกลมีโชคแบบไม่คาดฝันจะลุ้นได้แค่วันที่หนึ่งวันเดียวนะครับเพราะหลังจากนั้นวันที่เก้าดาวพุธย้ายราศี แต่การที่ดาวพุธย้ายราศีมันมีข้อดีคืออาทิตย์กับศุกร์ที่เข้ามาอยู่ในช่วงนี้มันได้คู่สมพลคู่สมพลแบบว่ามีกำลังเยอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เวลาขายได้ก็จะขายได้หลายเด้งเช่นเคยปกติขายได้หนึ่งชิ้นก็อาจจะขายได้สองชิ้นเป็น double เป็นทวีคูณอะไรลักษณะนั้นก็ถือว่าเป็นข้อดีครับและหลังจากวันที่สิบสี่ไปดาวศุกร์ย้ายราศีครับดาวอาทิตย์ยังได้องค์เกณฑ์กับลัคนาอยู่ก็ยังมีรายได้เข้ามาแล้วก็ช่วงนี้ดาวอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นอยากให้กล้าคิดกล้าพูดกล้าตัดสินใจกล้าต่อรองราคานะครับและในวันที่สิบห้าครับ ดาวอังคารครับย้ายกลับมาอยู่ในภพลาภะและศุกร์กับอังคารนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เสริมกลับมาในช่วงนี้แล้วมันก็จะเป็นเกษตรสลับเรือนจนถึงวันที่เก้าธันวาคมเลยและในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของตรงนี้อาจารย์มองว่านะครับจะเป็นรายได้แบบระยะสั้นทำแทนชาวบ้านเขาเป็นจ็อบจ็อบทำเป็นรายได้เสริมอะไรเงี้ยจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้แต่ถามว่าถ้ามีเงินก้อนหนึ่งอยู่จะเปิดร้านนะครับขยายกิจการในช่วงนี้พอจะได้ไหมจะดีหรือเปล่าก็แนะนำครับไม่ควรในช่วงนี้นะครับดาวมันโคจรถอยหลังและอังคารที่ย้ายเข้ามาอยู่ในภพลาภะมันก็ไม่ได้เสวยตรียางดีมันอาจจะเป็นการดักแมงเม่าก็ได้เช่นท่านไปลงทุนในหุ้นเห็นหุ้นมันลง ก็เลยจะซื้อเพื่อรอมันอะไรครับดีดตัวขึ้นแล้วทำกำไรปรากฏว่าเท่าไหร่มันก็ยังไม่ขึ้นสักทีแถมมันจะลง อะไรครับลงแล้วก็ถูกไปกว่าเดิมก็อยากให้ระวังในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันดีกว่าครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับไส้กรอกบานเฮาส์ครับเป็นไส้กรอกที่ทำจากเนื้อล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่ไส้กรอกปลานะครับมีการทำมากว่าสามสิบปีแล้วก็เป็น handmade หรือ homemade นะครับก็คือทำกันเองในครอบครัวไม่ได้ใช้โรงงงโรงงานอะไรลักษณะนั้นครับรสชาติดีมากๆแล้วก็ไม่มีแป้งเจือปนนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้โดยเข้าไปที่ Facebook หรือ Google นะครับพิมพ์ว่าบานเฮาได้เลยนะครับตอนนี้มีด้วยกันสองสาขาคือสาขาปิ่นเกล้ากับสาขาวงแหวนพระรามห้าครับ ทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันอย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกนะครับให้ระวังสองจุดด้วยกันที่ดาวจันทร์นั้นตกภพมรณะนะครับเป็นประมาณทักห้าวันที่อาจารย์อยากให้ระวังแต่ด้วยความที่ดาวราหูนะครับอยู่ในภพการงานและอยู่ในราศีแม่ธาตุเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่นะครับอยากให้ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับจะเกิดจากโดนรถตัดหน้ามองไม่เห็นมุมกระจกมันบังหรืออะไรต่างๆอยากให้ระวังตรงนี้ครับเพราะดาวมรณะซึ่งเป็นดาวราหูนั้นเล็งกับดาวอาทิตย์ทำให้เสียทรัพย์ เล็งกับดาวพุธทำให้เกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันและเล็งกับดาวพันธุด้วยนะครับมันก็ยิ่งชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับบวกกับดาวอังคารที่โคจรอยู่ในภพวินาศทำให้บ้าบิ่นคิดว่าแซงพ้นคิดว่าเร่งแล้วไปได้คิดว่ามันไม่มีหลุมคิดว่ามันไม่มีน้ำอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลุยไปอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้ในช่วงดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ระวังตรงนี้เป็นพิเศษส่วนเซตดาวที่เป็นราหูมฤตยูอังคารแบบนี้ก็ยังคงต้องระวังฟืนไฟความร้อนระเบิดเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นดาวก็เริ่มย้ายราศีเข้ามาอยู่ตรงนี้ นะครับจะย้ายเข้ามาเป็นเซตนี้ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาเป็นต้นไปพอดาวเข้ามาอยู่แบบนี้ก็ยังคงต้องระวังอยู่เพราะดาวนั้นมันโดนดาวมฤตยูเล็ง นะครับก็ยังคงต้องระวังอยู่แล้วก็อยู่ในเรือนอังคารซึ่งราหูก็อยู่ในเรือนอังคารเช่นเดียวกันแต่ตรงนี้อาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงคือให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องน้ำเป็นหลักแล้วก็ระวังเรื่องฝนตกน้ำท่วมน้ำเข้าเครื่องไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าลัดวงจรหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้รับความเสียหายจากน้ำนะครับเพราะกับว่าช่วงแรกนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องไฟเรื่องการขับรถบนถนนนะครับช่วงที่สองให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับพยายามเลี่ยงนิดนึงหรือถ้ามีเวลาเหลือลองเข้าไปดูใน channel ของอาจารย์ยักษ์อาจารย์ทำเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติของดวงเมืองปีหกห้าไว้แล้วนะครับลองไปฟังดูอาจารย์อยากให้ระมัดระวังสักนิดนึงครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันครับช่วงนี้สนับสนุนโดย เอ เมิร์ช ครับ เอ เมิร์ช เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางครบวงจรครับทั้งให้คำปรึกษาออกแบบผลิตภัณฑ์จดทะเบียนออกแบบแพ็กเกจจดอย.อะไรต่างๆครับ เอ เมิร์ช ทำให้ท่านหมดเลยครบจบในที่เดียวหรือต้องการจะให้ เอ เมิร์ช ผลิต ผลิตภัณฑ์ให้ท่าน เอเมิร์ช ก็ทำให้ได้ครับหรือต้องการจะต่อยอดอยากให้มันมีแบบครีมแล้วอยากให้เป็นแบบเจลบ้างอยากให้เป็นแบบแป้งพับบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ลองปรึกษาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่านได้นะครับเบอร์โทรคือ ศูนย์ หก สาม หก หก สี่ สอง ห้า สี่ ห้า ครับทีนี้เรามาดู ในส่วนของด้านการงานกันบ้างในช่วงนี้ดาวการงานเสวยเทสาตรีฤกษ์และโคจรอยู่ในภพวินาศสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎจะมีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานลาออกจากงานหรือโดนบีบให้ออกจากงานในช่วงนี้เพราะดาวการงานนั้นโคจรไปอยู่ในภพวินาศแถมโคจรถอยหลังด้วยนะครับทีนี้เราก็มาดูกันปรากฏว่าเรื่องงานนั้นนะครับ ดาวอังคารถอยหลังแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่มีงานอยู่ไม่อยากให้ลาออกจากงานไม่อยากให้ย้ายงานไม่อยากให้ออกมาทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ครับและตัวดาวการงานซึ่งเป็นดาวอังคารเองนะครับมันจะย้ายกลับมาอยู่ที่ดาวมฤตยูและเป็นเกษตรสลับเรือนในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมซึ่งจะมีเกณฑ์โดนรีคูดจากที่เก่าเจ้านายเก่าเรียกไปทำงานด้วยแนะนำเลยครับปฏิเสธไม่เอา นะครับอันนี้อาจารย์พูดสำหรับคนที่มีงานทำอยู่แล้วส่วนสำหรับใครที่ตกงานอยู่นะครับงานที่เข้ามาจะเป็นงานด้านการพูดคุยเป็นงานต่างประเทศงานที่ต้องเดินทางไกลหรือเป็นงานของบริษัทต่างชาติเป็นงานที่จะต้องติดต่อกับเจ้านายหรือผู้บริหารค่อนข้างเยอะนะครับถ้ามองในมุมนี้ช่วงที่ดีที่สุดจะกลายเป็นช่วงควรจะให้ดาวอังคารอยู่แบบนี้แหละแม้มันจะอยู่ในภพวินาศแต่มันเสวยฤกษ์ที่ดีกว่าดาวอังคารที่อยู่ในราศีพฤษภอันนี้ตามมุมมองของอาจารย์นะแต่ทีนี้นะครับถ้าจะมองว่าช่วงไหนที่การเงินนั้นดีที่สุดครับช่วงที่หนึ่งก็คือจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่เจ็ดเวลาเที่ยงเป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเวลาสิบโมงเช้าครับช่วงนี้ ดาวอาทิตย์นะครับจะอยู่ในราศีตุลได้องค์เกณฑ์กับลัคนาแต่เสวยตรียางณวางที่ดีครับช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองครับคือช่วงที่ดาวอาทิตย์นั้นเสวยราชาฤกษ์นะครับจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เจ็ด ก็ยังดีอยู่นะ เท่ากับว่า ยี่สิบ จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ดาวการเงินตรงนี้นะครับ ก็จะส่งผลดีอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เงินเดือนเยอะๆ แต่งานเนี่ยอาจจะไม่ตรงปกนะครับ เนื่องจากดาวการงานซึ่งเป็นดาวอังคารนั้น โคจรตรียางเสาเทสาตรีเลิก เพราะฉะนั้นอาจจะได้เงินดีครับ แต่อาจจะต้องทำหลายอย่าง เช่น เขาจ้างให้ไปเป็นบัญชีก็ต้องไปทำความสะอาด มีเวรขัดห้องน้ำต้องมาทำวันอาทิตย์ ต้องออกเวรต้องทำโออะไรเงี้ยเขาบอกว่างานที่ตกลงกันไว้มันไม่ตรงปกอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงตรงนี้แต่รายได้ดี เท่ากับในช่วงที่หนึ่งก็คือตั้งแต่วันที่เจ็ด จนถึงวันที่สิบเจ็ดเป็นช่วงที่ดี แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ช่วงนั้นดาวการเงินก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้ามองแล้วช่วงที่อังคารนั้นย้ายกลับมาอยู่ที่ราศีพฤษภ นอกจากจะเสวยงานนั้นจะเสวยตรียางเสาแล้วยังเสวยอยู่ธาตุดินด้วย เพราะฉะนั้นจะเป็นงานหนักงาน hardcore มากกว่าช่วงที่อยู่ในราศีเมถุนนั่นเองนะครับ ส่วนการรับลูกน้องช่วงนี้เป็นไปได้เอาเป็นลูกน้องจ้างเป็น job job ทำจบแล้วค่อยจ้างใหม่ อย่าเพิ่งรีบบรรจุนะครับ ลูกน้องค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะ เผลอๆไม่ตรงปกด้วย แล้วก็ขี้เกียจหรือว่าอยู่ไม่ทนอยู่ไม่นาน หรือบางทีก็อาจจะมีการลักเล็กขโมยน้อยในช่วงดังกล่าวครับ ส่วนด้านลูกค้าอาจารย์ว่าเป็นลูกค้ามีเงินแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นลูกค้าประจำลูกค้าที่ดี เพราะนั้นช่วงนี้แม้ดาวอื่นจะวิปริตแต่อาจารย์มองว่าเรื่องลูกค้านั้นพึ่งพาได้ครับ มีเงินพร้อมจ่ายพร้อมจบพร้อมเปย์ขอให้เขาถูกใจสินค้าของท่านก็พอครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุดท้ายกันนะครับ เรื่องความรัก ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำตาลจากดอกมะพร้าวน้ำหอมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคโค่ฮัทครับ เป็นเจ้าของเดียวกับตัวโอมาแต่ตัวโอมานั้นจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวผสมน้ำตาลอ้อยนะครับ โคโค่ฮัทนั้นจะเรียวกว่า perfect กว่า เป็นตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทานแล้วไม่เป็นเบาหวานนะครับ รสชาติดี texture ก็ได้ความหอมหวานก็มีนะครับ ลองเข้าไปทักทาย add ไลน์พูดคุยดูนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สาม หก หก สอง สอง ครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวเรื่องความรักกันนะครับ อาจารย์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องเขาเรียกว่า รีบมีความรักและถามว่าทำไม เพราะว่าดาวเสาร์ที่ถอยหลัง ตอนนี้ดาวเสาร์กลับมาเดินดีเสวยภูมิปาโลเลิกและเป็นเกษตรแปลว่าจะเป็นอะไรที่ครบทนครบยาวครบนานแต่ด้วยความที่มันเป็นพินทุบาทอยู่อย่างไรมันก็เป็นพินทุบาทนะครับไม่สามารถจะปฏิเสธหรือจะเลี่ยงบาลีไปทำอย่างไรได้เพราะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎมีอย่างเดียวคือต้องคัดกรองแล้วก็พยายามเลือกคนที่นิสัยดีที่สุดนะครับการันตีได้อย่างหนึ่งว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกาคนที่เข้ามานั้นจะหาเงินเก่งแต่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรือเป็นพวกมีเงินไม่ได้ชอบเอาไปลงทุนนะครับแต่มีข้อดีคือการงานค่อนข้างมั่นคงเป็นผู้บริหารนะครับหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเพราะนั้นเนี่ยก็จะได้คนที่มีความมั่นใจในตัวเองหาเงินค่อนข้างเก่งแล้วก็ลงทุนแบบไม่หยุดยั้งนะครับมันก็เลยทำให้เป็นคนที่หาเงินได้ใช้เงินหมดเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่มีข้อดีคือมุมดาวแบบนี้อาจารย์ว่าจะมีเพื่อนรอบตัวรอบข้างนะครับแนะนำคนดีๆเข้ามาให้เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องอะไรครับแต่งสวยแต่งหล่อดูดีแม้ไปซื้อของหน้าปากซอยก็ต้องอะไรครับเสื้อผ้าหน้าผมให้ดูดีไว้ก่อนเผื่อเจอคนถูกใจจะได้เข้าไปขอบงขอเบอร์ขอไลน์ขอ ไอ จี Instagram ให้ได้พูดคุยกันในช่วงนี้ได้ครับทีนี้ นะครับถามว่าอังคารที่ไปอยู่ในภพอริตรงเนี้ยมันไม่ได้เสียเหรออาจารย์ก็มองว่ามันไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นวินาศกับคนลัคนาราศีกรกฎอาจารย์ก็เลยมองว่าช่วงนี้ให้รับเข้ามาก่อนเป็นช่วงที่ดีก็คือ หนึ่งถึงสิบเจ็ด เนี่ยเป็นช่วงที่ดีแล้วค่อยไปคัดกรองแล้วค่อยตัดสินใจหลังจากวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปจะดีมากทีนี้คนที่เข้ามานะครับในช่วงนี้ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าพุธกับอังคารเป็นเกษตรสลับเรือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้จะมีธุรกิจมีกิจการหลายอย่างสติปัญญาดีหาเงินเก่งมีความเอาแต่ใจเพราะนั้นคนที่เข้ามาช่วงนี้จะชอบให้ยอชอบให้อวย ครับต่อมา ในช่วงหลังจากวันที่สิบสี่จะเป็นคนที่นะครับทำงานในลักษณะเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าเป็นที่ปรึกษาตกงานยากแต่งานลักษณะนี้นะครับมันจะเป็นงานที่คอยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นเขาเป็นแนวงานอำนวยความสะดวกงานบริการนะครับลักษณะนั้นและหลังจากวันที่สิบห้าไป ดาวอังคารย้ายราศีแล้วครับ ศุกร์กับอังคารเป็นเกษตรสลับเรือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นลักษณะคือหาเงินเก่ง แต่งานเนี่ยมีหลากหลายมากนะครับ เจ้าโปรเจกต์และดูตามนี้นะครับ ถ้ามุมดาวแบบนี้อาจารย์ว่าให้อังคารอยู่ตรงนี้ดีกว่า แต่ถ้าคนเจอวันแรกวันนี้แล้วอังคารมามุมนี้อังคารมันเสียแล้ว เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่ามันจะมีในมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินเนี่ยหาได้เยอะจริง แต่เหลือนิดเดียวโดนหักโดนบั่นโดนทอนเท่ากับช่วงนี้รวยไม่ค่อยจริง อะไรลักษณะนั้นก็ลองดูนะ อาจารย์ก็พูดตามดาว แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายมา ซึ่งเซตดาวถ้ามองด้วยตาเปล่าช่วงนี้มันได้ธนโยกนะ แสดงว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นแนวเขาเรียกว่าคนเคยรวยคนหาเงินเก่งคนมีกระตังนะครับ ก็ลองปรับทัศนคติดูถ้านิสัยใจคอไปกันได้ก็อาจารย์ก็ว่าคบทนคบยาวคบนานอย่างไรเสียมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือคนที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆครับ สำหรับนะครับคนที่มีแฟนแล้วแฟนท่านจะ ได้งานนะครับย้ายงานก็ทำได้แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษแต่ถามว่าถ้าแฟนท่านจะเอาเงินไปลงทุนอาจารย์ว่าได้เล็กน้อยนิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรนะครับส่วนสุขภาพให้ระวังเกี่ยวเรื่องรถยนต์นะครับแล้วก็อุบัติเหตุทางน้ำเป็นหลักดูแล้วด้านจิตใจการพูดคุยระหว่างแฟนความรักของคนลัคนาราศีกรกฎจะดีขึ้นนะครับและดูตามนี้ถ้าขยันขยันทำกันบ้านนิดนึงในช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องทายาทค่อนข้างสูงนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ